จะต้มกะทิปลาโอไปร่วมทำบุญกับญาติ ในเรือเนี่ยล้อมปลาทูน่าได้นะ แถวขนอมเนี่ยก็ได้ปลาทูน่ามาสองตัว ก็เลยเปลี่ยนเป็นเมนูต้มกะทิปลาทูน่านะ ใส่สับปะรดแล้วก็ตะลิงปิงครับ เราก็ใช้กะทิกล่องนะครับ วันนี้ทำหม้อใหญ่ อันนี้ก็ใช้ส้มแขกแทนมะขามเปียก แล้วก็ใส่ข่าลงไป ข่าอ่อนนะ ตะไคร้ หอม กระเทียม ขมิ้นนะครับ ก็คล้ายๆ กับต้มข่าไก่นะ เราต้มพอให้กลิ่นสมุนไพรเขาออกนะฮะ เดือดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะใส่สับปะรดลงไปก่อนนะครับ อันนี้ใส่เกลือลงไปครับ เติมเกลือลงไป วันนี้ทำหม้อใหญ่ครั้งแรกเนี่ย ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ นี่ก็ใส่สับปะรด ทะเลไทยนี้ฟื้นสมบูรณ์มากนะ ตอนนี้เรือประมงพื้นบ้านเนี่ยก็ได้ทูน่านะ ขนาด 10 กว่ากิโลนะครับ ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยครับ เราก็ใส่น้ำตาลปึกลงไป ปรุงรสนะครับ ครับ ลองชิมแล้วต้องเพิ่มครับ แล้วก็ใส่อันนี้ทูน่าไปครับ แล่กันเหนื่อยแล้วก็นานๆ จะได้เจอปลาใหญ่แบบนี้สักครั้งหนึ่งครับ ทูน่านี่เนื้อเขาแน่นนะฮะ เอามาแทนเนื้อสัตว์ได้เลย มาแกงมัสมั่นอะไรพวกนี้ นี่เมนูพื้นบ้านนะครับ ของทางใต้เนี่ย ต้มกะทิปลาโอนะ ที่ใส่แล้วเราก็ปิดฝานะ ให้เขาเนื้อเขาสุกหน่อย แล้วเราค่อยมาปรุงรสด้วยน้ำปลา นะ ชิมแล้วก็เพิ่มน้ำตาลลงไปอีก อาหารเราจะไม่ใช้ชูรสนะครับ ทำแบบโบราณนะ นี่เราก็ใส่หัวกะทิลงไป แล้วก็ผมเองในช่วงหลังๆ ก็แพ้ชูรสด้วย แล้วก็ใส่ตะลิงปิงมาอีกครับ โรยพริกสด นะครับ แล้วก็ใส่ใบมะกรูด ชิมแล้วไม่ค่อยเข้มข้นเหมือนกับหม้อเล็ก แต่ก็ใช้ได้อยู่นะ ออกมาสีสันสวยนะ เหลืองขมิ้นอ่อนๆ นี่เราทำอีกหม้อนึงฮะ เป็นหม้อที่สอง หม้อที่สองนี่เราจะทำให้เข้มนิดหนึ่ง แล้วก็ไปผสมกับหม้อแรกนะครับ เพื่อให้หม้อแรกเข้มข้นขึ้น ครับ เราก็เป็นทำอาหารทานเองที่บ้าน เราไม่ใช่แม่ครัวมืออาชีพนะครับ แต่ว่าก็ใช้สูตรเดียวกัน อันนี้เรามารวมแล้ว ต้องวางกับพื้นนะครับ ร้อนๆ เราทำตอนเช้าร้อนๆ เดี๋ยวก็ไปถวายพระเพลนะครับ อันนี้ร่วมทำบุญกับญาติๆ ต่อเนื่องในโอกาสสงกรานต์ ถือว่าทำในโอกาสสงกรานต์ทีเดียว เพราะช่วงสงกรานต์ก็ไปทำตามประเพณีนะ แต่ว่านี่ก็รวมญาติกันไปครับ ก็ชาวพุทธนะ เจริญพระพุทธมนต์นะครับ เป็นสิริมงคลครับ ทำแล้วชื่นใจดีนะครับ อันนี้อาหารก็ญาติๆ ก็ทำกันคนละอย่างสองอย่างมารวมกันแล้วก็เยอะครับ ก็ขอกำลังใจครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe อะไร อันนี้แกงหมู คั่วหมูนะครับ นี่เมนูที่ผมเอามาวันนี้ เหลือก็แบ่งแจกจ่ายญาติๆ กันไปครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับผม